สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครูเก่งชวนคุยนะครับ เมื่อเช้านี้ได้ฟัง ข่าวนะครับได้ฟังข่าว ได้ยินว่ามีการ ติดเชื้อรอบที่สองในประเทศเกาหลีใต้นะครับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งประเทศเกาหลีใต้นี่ปลดล็อกดาวน์ของประเทศไปแล้วแล้วก็ สามารถไปเที่ยวตามร้าน สถานบันเทิงต่างๆได้นะครับพบผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ไปเที่ยวตาม ผับตามคลับตามบาร์นะครับแล้วก็ติดเชื้อมานะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องสืบเสาะหาคนอีก หนึ่งพันห้าร้อย คนเพื่อที่จะเอามา สอบประวัติ เกี่ยวกับโรคนะครับเอามาตรวจสอบ นะครับ ก็ ก็ควรระวังนะ <laughs> ก็ควรระวังประเทศเราจะปลดล็อกดาวน์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นก็ปลดแล้วแล้วก็ติดรอบสองกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากข่าวเมื่อเช้าจากข่าวเมื่อเช้าทำให้ เกิดความสนใจคำศัพท์อยู่สามคำนะครับนั่นก็คือคำว่าคลับ คำว่าผับแล้วก็คำว่าบาร์นะครับสามคำนี้ต่างกันอย่างไรนะครับมาจากภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับต่างกันอย่างไรแล้วไทยเอามาใช้ในความหมายแบบไหนเรามาเข้าใจ ลักษณะของคำสามคำนี้แบบใดบ้างนะครับเหมือนที่ อังกฤษหรือฝรั่งเขาใช้กันหรือไม่นะครับอยากทราบติดตามชม กันเลยครับ เริ่มกันที่คำว่าบาร์ก่อนนะครับ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับให้ความหมายคำว่าบาร์เอาไว้ว่าบาร์ เป็นคำนามมาจากภาษาอังกฤษ หมายถึงร้านขายเครื่องดื่มประเภทมีแอลกอฮอล์ มีนักดนตรี และที่ให้ลูกค้าได้เต้นรำด้วย เป็นสถานบริการเหล้าหรือเครื่องดื่มภายในบ้านเป็นต้น นี่คือความหมายของไทยเราความหมายที่เรามาใช้ในพจนานุกรมไทยเรา ส่วนใน อังกฤษนะครับในภาษาอังกฤษบาร์ จะเป็นสถานที่ดื่ม hang out พบปะเพื่อนฝูงสามารถพูดคุยกันได้นะครับได้ยินชัดเจนมีการเปิดเพลงคลอๆนะครับจึงน่าจะเป็นสถานที่ที่สบายๆเป็นที่สำหรับนัดหมายพูดคุยธุระด้วยนะครับที่ที่เราเห็นกันอย่างบาร์ในโรงแรมของฝรั่งต่างๆที่ที่เราสามารถคุยธุระกับเพื่อนได้นะครับ เน้นขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ไม่ขายอาหารนะครับแต่มีกับแกล้มนะครับมี snack มีขนมนิดๆหน่อยๆพอให้ท้องไม่ว่างนะครับ ความโดดเด่นตรงที่คอนเซปต์ของการจัดร้านนะครับหรือการตกแต่งก็จะเน้นไปที่เรื่องของเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มต่างๆมีค็อกเทลสูตรเฉพาะของของแต่ละร้านหรือแต่ละบาร์ที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้คือลักษณะของบาร์นั่นเองนะครับ ผับ เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะครับเปิดค้นเจอในพจนานุกรมแปลไทยเป็นไทยของอาจารย์เปลื้องณนครนะครับ ให้ความหมายไว้ว่าผับหมายถึงสถานที่นั่งดื่มสุรา ฟังเพลงคุยกัน ผับเนี่ยสำหรับคนไทยเนี่ยความเข้าใจของคนไทยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะ ที่ เอาไว้ dance นะฮะเอาไว้ dance มันๆมีไฟกลมๆดวงใหญ่ๆหมุน ติ้วติ้วมีเพลงมีดีเจเปิดเปิดเพลงให้ฟังดังๆนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแต่สำหรับคนอังกฤษนะครับผับ แตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับผับเนี่ยมาจากคำว่า public house นะครับคือร้านอาหารไว้สำหรับ ดื่มหลังเลิกงานนะครับนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ดูบอลหรือดูกีฬานะครับดูกีฬา มาพบปะเพื่อนฝูงหรือพาครอบครัวมามากินข้าวนะครับจะแตกต่างจากความรู้สึกของคนไทยนะคนไทยต้องเอาไว้แดนมันๆอย่างเงี้ยฮะผับนะแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ คำว่าคลับนะครับคำสุดท้ายนะครับ ค้นเจอในพจนานุกรมไทยอังกฤษนะครับใน Dictionary นะครับ ซึ่งให้ความหมายไว้ว่าคลับ หมายถึงสถานเริงรมย์ที่เปิดเวลากลางคืน ขายอาหารขายเครื่องดื่มมีดนตรีเป็นต้นนะครับ คลับในความหมายของฝรั่งจะหมายถึงสถานที่เอาไว้เอาไว้แดนเอาไว้เต้นตืดตืดตืดนะฮะมีเพลงฟังดังๆมีดีเจมีการ mix เพลง เปิดแผ่น ถ้าเพื่อนชาวอังกฤษ ชวนพวกเราไปเที่ยว คลับนะครับเขาก็จะบอกว่า go clubbing นะครับก็จะหมายถึงเขาชวนเราไปเต้นท่ามกลางระบบแสงสีเสียงที่อลังการนะครับมีเสียงดังนะครับฝรั่งเมื่อใช้คำว่าคลับ ก็จะหมายถึงสถานที่ที่เอาไว้แดนนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนก็อาจจะเป็น สถานที่ที่กลุ่มคนมารวมกันหรือ ชมรมต่างๆมารวมกันเช่น ฟิตเนสคลับนะครับ sport club อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือใช้ในชื่อของทีมกีฬานะครับเช่นลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไปนี้นะครับถ้าเราจะชวนเพื่อนไปเที่ยวกลางคืนนะครับไปสถานที่เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคลับเป็นผับหรือเป็นบาร์นะครับก่อนที่จะชวนเพื่อน โดยเฉพาะเพื่อนชาวต่างชาตินะครับชาวฝรั่งที่เพื่อนไม่เป็นฝรั่งถ้าชวนเขาไปเที่ยวนะครับลองคิดดีๆก่อนว่าเราจะพาเขาไปเที่ยวที่คลับที่ผับหรือที่บาร์นะครับเดี๋ยวเพื่อนเขาจะงงเอานะครับเพราะว่าความหมายของทั้งสามคำนี้เราเราเอามาใช้เราจะสับสนนิดหนึ่งนะครับโดยความเข้าใจของคนไทยนะครับเราจะใช้กันสับสนนิดหนึ่งกับกับความหมายดั้งเดิมที่เป็นของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะนำเสนอนะครับสามคำศัพท์สามคำนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ